สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
ค่ะ
สวัสดีลูกค้ารายการสุดท้ายของวันนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าพบกับน้องวาซาบิของเราอีกแล้ว ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานเสื้อเชิ้ตสำลีคุณผู้ชายค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นวาซาบิของเรา น้ำหนักร้อยกิโลค่ะ ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะจำนวนตัวประมาณการอยู่ที่ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการจะห้าสิบสามบาทจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานน้องใหม่ของเราค่ะ
ค่ะ
เป็นล็อตวาซาบิของเรานั่นเอง
ใช่แล
ได้ไป้ร้อยกิโลเลยนะลูกค้าท่าน่ไหนที่ขายงานเชิ้ตผู้ชายอยู่แล้ว
ว ใช ค่ะ ค่ะ
แนะนำเพิ่มเติมได้ค่ะ ตัวนี้เป็นของโปโรจ้า
ได้เลยค่ะ โอ้โห มาเลยลูกค้าจ๋าสำหรับเสื้อเชิ้ตคุณผู้ชาย ใครที่ตามหางานเสื้อเชิ้ตผู้ชาย แล้วก็เป็นเนื้อผ้าสำลีนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้เลยนะคะได้ไปเลยใหญ่ๆ
ได้เลยค่ะ
กระสอบใหญ่ๆ แบบนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าให้ทั้งหมดนี้เลยนะ น้ำหนักร้อยโลค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวประมาณการนะคะห้าสิบสามบาทจ้าอาเรียนเชิญพนักงานค่ะทั้งด้านซ้ายและด้านขวา
อ่ะเดี๋ยวเราจะ อะไรนะ เดี๋ยวเราจะเอาพนักงานที่มาจากญี่ปุ่นนะคะ มาคัดเลือกให้ลูกค้าดูอีกทีหนึ่งว่า
ค่ะ
ถ้าใส่ไม้แขวนแล้วจะเป็นรูปทรงแบบไหนนะคะ
จ้า
ลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้เป็นของ Uniqlo จ้า
ใช่ค่ะปล่อยไก่อีกแล้วค่ะ
อะไรคะพี่นางคะปล่อยไก่ยังไงคะ
อันแบนอยู่เทิงเทิงคอโบกค่ะแต่ว่าไปหาข้างล่างค่ะ
ถึงข้างบน ค่ะ อ๋อ พี่นางอ่ะ
เอานางไงจะใครล่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆเลยค่ะ
ค่ะ
เรื่องสีสันมีค่ะมาอยู่ในนี้
ใช่ค่ะ
ยิ่งถ้าขายงานเชิ้ตอยู่แล้ว หรือว่าขายงานผู้ชายอยู่แล้วค่ะ
จ้า
ลูกค้าจ๋าไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ
ใช
ตัว่นี้นะคะอา
ค่ะ
Uniqlo อีกสักตัวจ้า
โอ้โห เท่ๆแบบนี้ลูกค้าจ๋าตัวนี้แขนสั้น
ค่ะ อุ้ยสวย
อันนี้คือเป็นแบบว่าเป็นเนื้อคล้ายๆสำลีหนาขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นของดิสนีย์อ่าให้ดูด้านหลัง
ค่ะ
ป๊าดห้าสิบสามบาทให้ดูกระดุมด้วย
อุ้ยสวยจัง
ให้ดูกระดุมด้วยจ้าชัดไหมคะเขาเรียกกระดุมอะไรนะคะ
ชัดค่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะลูกค้า
กระดุมแปะไหม กระดุมแต่ง
มันเป็นเหมือนกระดุมเหล็กนะลูกค้าจ๋าแต่สวยนะลูกค้าจ๋าหล่อๆเท่ๆแบบนี้ลูกค้าจ๋าห้าสิบสามบาทเป็นของคุณลูกค้าค่ะ
จ้ะ จี ยู ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะไปอยู่ที่ไหนนะ ลูกค้าจะได้จุกจุกยุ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 อะยุยุอะ <laughs> ได้จุกจุกยุยุเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ยั่วๆค่ะ
ลูกค้าจะสุดคุ้มมากๆกระสอบนี้นะคะร้อยกิโล
ค่ะ ค่ะ
ในราคา หนึ่งหมื่น แปดพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวนะ ห้าสิบสาม
ค่ะ
บาท ถ้าเป็นงานแบรนด์แบบนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าคัดแยกทำราคานิดนึง
L
ลูกค้าจ๋าขายคนละราคาได้นะคะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเอาไปรีด เอาไปขึ้นหุ่น เอาไปใส่ไม้แขวนนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถเอาไปทำราคาที่แตกต่างได้
ใช
สี่พื้นขายอีกราคาหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นเชิ้ตลายสก๊อตก็ขายอีกราคาหนึ่งได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะป้าลูกค้าดูค่ะตัวนี้
อุ้ย Uniqlo
Uniqlo แล้วก็ลายสก๊อตสีแดงสวยด้วยลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าต้นทุนเราประมาณการนะ ห้าสิบสาม บาทต่อตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าทั้งหมดนี้ลูกค้าจ๋ากระสอบใหญ่ๆแบบนี้ร้อยโลนะคะจำนวนชิ้นเป็นเพียงประมาณการนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจบคลิปจบไลฟ์ยังไงเดี๋ยวเราแจ้งจำนวนใต้โพสต์อีกทีนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเอาไปใส่ไม้แขวนแบบนี้แต่แนะนำหน่อย ลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่เอาไปขายเนาะ
ค่ะ
อยากให้รีดนิดนึงเพราะว่าผ้าของเขาอัดก้อนมาแบบนี้จะดูทรงยากนิดนึงนะคะ
จ้า ค่ะ
แต่ถ้าขึ้นไม้แขวนแล้ว ถ้ายิ่งรีดด้วยนะคะ ลูกค้าจะสามารถอัพทำราคาได้
จ้า
แต่อยู่ในนี้ต้นทุนต่อตัว
ใช่ค่ะ
ห้าสิบสาม บาทค่ะ ลูกค้าจ๋า
ป๊าด
ได้ไซส์มาคะเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L มีมาอยู่ในนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะอ่ะ ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าลูกฟูกจาก Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อลูกฟูก ลูกค้าจ๋าแนะนำนะ ต้นทุนประมาณการห้าสิบสามบาทต่อตัว
ตัวนี้ จียูค่ะ
ลูกค้าสามารถนะคะนำไปทำราคาขายได้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอุ้ยมาริโอวาเลนติโนใช่ไหม
อู้ฟิลล่า
ใช่ไหมคะตากล้อง ใช่อุ้ยอ่านถูกด้วย
เฮ้ย
<laughs> อุ้ยอ่านถูกด้วยนะ
อ่ะลูกค้าจ๋าต่อด้วยฟิลล่าค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ป๊า ด
บางตัวนะ ถ้าเป็นป้ายของเขานะคะ
จ้า
อย่าง
จ้า
อย่าง Uniqlo จี ยู เมื่อกี้เขามีกระดุม spare ให้
ใช่ค่ะ
บางตัวอาจจะไม่มีกระดุม spare ให้นะคะ ลูกค้าจ๋าเรื่องความเสียหายนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นสินค้าคัดเกรด A อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ขาดเปื้อนดำอาจจะต้องไปซักมีเจอนะคะ
จ้า
อุ๊ย อันนี้ outdoor ค่ะพี่นางค่ะ outdoor จ้า
อะไรคะ อะไรเอ่ยป้าทำไมลายสวยแท้
สวยนะเท่ด้วย
ใช่แล้ว โอ้โห
อ่ะ
ลูกค้าดูค่ะ ดูความเล่นโทนแบบว่าฝั่งหนึ่งสก๊อตตาใหญ่เนาะ ฝั่งหนึ่งตาเล็กนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจากความเล่นโทนของเขา สวยๆยั่วๆกระสอบนี้เป็นของคุณลูกค้าค่ะ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยค่ะลูกค้า
ได้เลย
น้ำหนักร้อยกิโลคุณภาพเกรด A ค่ะ ลูกค้าจ๋าราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทจ้า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าขายงานผู้ชายอยู่แล้วแนะนำแนะนำค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าตัวนี้ออกเป็นเนื้อลูกฟูกนะคะแต่งคอจีนแบบนี้มีคะมาค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าแต่ก็สุดคุ้มมากๆเลยนะอ่ะตัวนี้เป็น จี ยู จ้ะมีกระดุมสแปร์ให้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะอ่ะต่อกันที่ Uniqlo แบบนี้สวยๆแบบนี้ขอประชันค่ะ
อุ้ยขอประชันไหมของมีกระดุมมุก
ประชันค่ะ เอาสวยอ่ะลูกค้า
สวยนะ
แต่ของเขาสีสวยกว่า
อุ้ยของเขาก็สีสวยกว่า
ของเขาสีสวยกว่า
อุ้ยของเขาอะไล่ไล่โทนสีนะ
อ่าเล่นโทนนะคะป๊าบลูกค้า
ใช่ อ่ะเป็นกระดุมมุกด้วยค่ะมีป้ายมาด้วยอันนี้
จ้า
หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเยนนะคะ ลูกค้าจ๋าโอ้ตีเป็นเงินไทยกี่บาทนี่ตากล้องตีเป็นเงินไทยกี่บาทนะคะ
โอ้โห ตีเป็นยังไง มีการถามตากล้องเลย
<laughs> อันนี้เดี๋ยวให้ตากล้องคิดให้นะลูกค้าจ๋าแต่ว่าสวยนะ
ตากล้องช่วยด้วย ค่ะ
กระดุมมุกมาด้วย อยู่ในนี้ต้นทุน
ใช่
ห้าสิบสาม
ค่ะ
บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเจอเนื้อผ้าคล้ายๆกับเนื้อผ้าหนังกลับใช่ไหมคะลูกค้าจ๋าถ้าถ้าแบบว่าเรียกผิดต้องขออภัยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นคล้ายๆกับเนื้อผ้าหนังกลับนะคะสีน้ำตาลนะคะลูกค้าจ๋าห้าสิบสามบาทนะคะต้นทุนห้าสิบสามบาทสวยๆยั่วๆคุณภาพเกรด A ค่ะลูกค้าจ๋าสนใจ ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะพี่นางค่ะ ตัวนี้เหมาะมาก
ค่ะ ยังไง
เหมาะกับคนที่ไปแคมปิ้ง เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาซักรีดนะคะลูกค้าจ๋าและไม่อยากพกเสื้อเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ใส่ได้สองด้านนะ
ค่ะ
ใส่ตัวตอนนี้ใส่ด้านนอกค่ะอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าพลิกอีกด้านหนึ่งก็ใส่ได้นะ
จ้ะ อ๋อใส่
ลวดลายของเขานะลูกค้าจ๋าใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียง จ้ะ
ตัวหนึ่งเป็นตะก๊อต ตัวหนึ่งเป็นแบบว่าลายริ้วนะคะลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆเลยวิคุ้มเด้ลูกค้าจ๋า
ค่ะ ค่ะ คุ้มเด นะคะโอ้โหอันนี้แฟกเพอร์รี่อันนี้กับโปโลหรือเปล่าคะลูกค้ามีสองแบบว่าสองแบรนด์ในหนึ่งตัวเลยใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมคะแมนบอก
ใช่ค่ะอ่ะ ค่ะ เขา collab กันเหรอคะ
แมนแฟกแฟกเพอร์รี่แมนบอกคะ
เขา collab กัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันลูกค้าจ๋าต้องขออภัยด้วยนะคะลูกค้าเรื่องแบรนด์อาจจะแบบว่าไม่ไม่เป๊ะนะคะใช่แล้วอ่ะ
นี่เป็นลูกฟูกค่ะ ใช่ ค่ะเรื่องแบรนด์อันนี้ต้องให้ลูกค้าไปลุ้นอีกทีนะคะ
จ้ะ
ลูกค้าจ๋า เพราะว่าแต่ละตัวแต่ละ
ค่ะ
อ่า แต่ละกระสอบนะ เรื่องแบรนด์อาจจะมาขะขะกันนะคะ
จ้ะ
ตัวนี้เป็นของ Uniqlo ค่ะ
ใช่แล้ว
ลูกค้าจ๋า เป็นกระดุมมุกมาด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่งกระดุมมุกมาอย่างนี้เลย ลูกค้าจ๋าจะใส่เป็นเสื้อตัวเดียวก็ได้ ใส่เป็นแบบว่า ใส่เป็นเสื้อเชิ้ตข้างนอกก็ได้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้มาอีกแล้วค่ะ พี่นางขา
อะไรจ๊ะ
ไซส์กำลังดีเลยนะ เป็นเหมือนแบบว่ากึ่งสกอตเนาะตัวนี้
เอาคือสวย
สวยนะ
สวยนะ
ไซส์กำลังดีด้วยประมาณไซส์
ใช่ค่ะ
L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ
ใช่แล้วค่ะอุ๊ย Dickies ก็มาจ้า Dickies ก็มานะสวัสดีลูกค้าช่วงรายการสุดท้ายของวันนี้นะคะลูกค้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสามท่านณตอนนี้มีพี่นงนุชไหมเอ่ยมีพี่อะไรนะคะมีพี่บอยไหมเอ่
ป๊า ด ค่ะ ค่ะ พี่บอยไหมเอ
ยนะคะลูกค้าจ๋า
่ย ผู้ Uniqlo ค่ะ
ลูกค้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามเพจของบัคเราด้วยนะคะลูกค้าจ๋าสินค้ามีหลากหลายรายการนะอยากให้รีวิวหมวดไหนหรือว่า
ค่ะ
อยากดูรีวิวหมวดไหนเพิ่มเติมนะคะสามารถทักเข้ามาได้เลยสวัสดีลูกค้าหกท่านจ้า
ปาดขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้าจากกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์กับเราได้นะคะ
ค่ะ
เข้ามาพูดคุยก่อนได้นะลูกค้าจ๋าอยากสอบถามข้อมูลตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสาสามารถ inbox เข้าหาเราได้
ได้
หรือว่าอยากให้เรารีวิวตัวไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้นะ
ค่ะ
เพื่อถ้าเรามีแบบว่ารายการตัวไหนที่ลูกค้าอยากดูเนาะ
จ้ะ
แล้วเรายังมีแบบว่าสามารถนำมารีวิวให้ลูกค้าดูได้ อันนี้เราจะรีบมารีวิวให้นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ารายการไหน ที่เคยมีรีวิวไปแล้วเราอาจจะส่งลิงก์ให้ลูกค้าดูอีกรอบก็ได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋างานตัวนี้นะคะฝากเนื้อฝากตัวกับลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะเป็นงานน้องใหม่วาซาบิของเราค่ะญี่ปุ่นร้อยโลค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะซาร่า
ค่ะ ป๊า
ซาร่าสวัสดีพี่บอยค่ะสวยๆยั่วๆพี่บอยมาแล้วตบมือให้พี่บอยจ้า
ด พี่บอยเป็นตัวยงเลยนะพี่บอยอยู่กับเราตั้งแต่เช้าแล้วนะ
พี่บอย ใช่พี่บอยอยู่กับเราทุกคลิปเลยนะขอบพระคุณพี่บอยที่อยู่กับเราทุกคลิปจ้า
ใช่ค่ะ
ป้าสวัสดีลูกค้าหาทานด้วยนะพี่บอยมาแล้วพี่น้องนุชมาหรือยังเอ่ยนะคะเพราะว่า
พี่บอยซี เอฟ ไหมคะกระสอบนี้
<laughs>
พี่บอยรับเพิ่มไหมคะ American Eagle ค่ะ
อ่าต่อด้วย Uniqlo จ้า
ป๊าดสกอตตาเล็กตาใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นสีพื้นนะคะเป็นลูกฟูกมีไม้อยู่ในนี้แต่มากน้อยแล้วแต่กระสอบด้วยนะคะลูกค้าจ๋าบางกระสอบอาจจะมีลูกฟูกบนมาเยอะบางกระสอบอาจจะเป็นลายสกอตมาเยอะนะคะ
นะคะ ค่ะ จ้า จ้า ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะ ตัวนี้ Uniqlo ค่ะลูกค้าป้าดลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆนะคะกระสอบนี้เป็นของลูกค้าจ๋า ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ
ได้เลย
น้ำหนักร้อยกิโลค่ะราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
ค่ะ
บาทค่ะลูกค้าจ๋าห้ามพลาดเลยนะใครที่ตามหางานเสื้อเชิ้ตคุณผู้ชายนะคะผ้าสำลีนะเราแนะนำเป็นงานตัวนี้ได้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานผ้าสำลีอาจจะมีลูกฟูกติดมาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้มีทั้งแบบว่าลายสก๊อตเนาะมีทั้งสี่พื้นหรือเป็นลายอื่นๆก็มีมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะอะคุ้มคุ้มยั่วๆเลยค่ะลูก้ค้าจ๋าตัวนี้นะไม่จำเป็นต้องใส่เฉพาะผู้ชายนะ
โอ ค่ะ ค่ะ
ผู้หญิงนะคะลูกค้าจ๋าบางตัวก็สามารถใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆสำหรับกระสอบนี้ได้แบบว่าจุกๆเลยนะไปเปิดได้เลยไปเปิดร้านได้เลยจะไปไลฟ์ขายก็ได้หรือว่ามีหน้าร้านอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าก็สามารถขายได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อุ้ยตัวนี้เป็นของฟิล่า
มิ้นพี่เจอป้ายห้อย
อะไรคะ
ป้ายห้อยมือหนึ่ง
อุ้ย
หนึ่งพันเก้าร้อยเยน
ค่ะ
เป็นเงินไทยจากบาทเนาะ
น่าจะหลายบาทอยู่
น่าจะหลายบาทอยู่นะ
<laughs> ตอนนี้คนคิดตาม
คนคำนวณ
คนคนคำนวณเราไม่อยู่นะคะ
ใช่คนคำนวณเราไม่อยู่
อ่ะของมิ้นไปต่อที่ฟิล่าค่ะลูกค้าจ๋าหล่อเท่มากตัวนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะอุ๊ยประชันกันได้นะของพี่นางยูนิโค
ใช่ค่ะประชันกันได้ค่ะ ใช่แล้ว
ของมิ้นเป็น ฟิล่าลูกค้าจ๋าดูข้างหลังของเขาอุ๊ยไซส์ไซส์พอดีเลยนะ
สวยนะ แล้วลายแบบ ไซส์โอเคเลยนะ
ของมิ้นอาจจะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล
จ้ะ
ของพี่นางประมาณไซส์ M นะคะอุ้ยของมิ้นไซส์
ประมาณไซส์ M
L
ลายโอเคเลยนะ
อุ๊ยโอเคเลยลูกค้าจ๋า
ไซส์ M ค่ะลูกค้าลายแบบคลาสสิกมาก
สามารถ ซีเอฟได้นะคะลูกค้าจ๋ารับเป็นกระสอบรีวิวได้เลย
ได้เลยจ้ะ
ได้ตามที่รีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะลูกค้าจ๋า
อุ้ยมาอีกแล้ว
หรือว่าเป็นสายลุ้นเองสายเปิดเองรับเป็นรับเป็นกระสอบ
ยูนิโคลค่ะ รับเปิลอ่า รับเปินก็ได
รับเป็นกระสอบให้ม่ได้นะคะอุ้ยตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋ากระดุมมุกมาอีกแล้วจ้า
อะไรจ๊ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจะรับกระสอบที่รีวิวนี้ได้นะคะ หรือจะรับเปินกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ
ได้ค่ะ พี่นางไม่เอาไม่เอาพี่นางเรามาด้วยกัน
บอกแล้วอย่าพลาดบอกแล้วอย่าพลาด
อุ้ยแต่ว่าต้องแจ้งลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านไหนที่
ยังไงคะ ค่ะ
ชอบดูไลฟ์สดของเรานะคะลูกค้าจ๋าช่วงนี้เราต้องฝากติดตามเพจของเราด้วยเพราะว่าเมื่อเช้าเรามีกิจกรรม
ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับลูกค้านะคืนกำไรให้ลูกค้าแล้วลูกค้าจ๋าไม่อยากให้ลูกค้าพลาดนะสามารถนำอ่าสามารถแอดไลน์
ค่ะ
Official ของเราได้นะคะใต้ใต้โพสต์ของเรามีลิงก์ให้แอดไลน์อยู่นะคะติดตามข่าวสารเพิ่มเติมของเราได้เพราะว่าบางทีนะคะพนักงานอาจจะแจ้งไม่ทั่วถึงนะคะลูกค้าจ๋าแต่ลูกค้าสามารถกดติดตามเราได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะอ่ะ ตัวนี้ค่ะ Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆแบรนด์ Uniqlo ค่ะ ลูกค้าจ๋าป๊าดลูกค้า ซี เอฟ ได้เลยนะสำหรับกระสอบนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจ
พับได้
ซี เอฟ ได้ จะรับเป็นกระสอบรีวิวนี้ก็ได้ค่ะ จะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ดีค่ะ ลูกค้าจะโอนาวีจ้า
แต่ถ้าซื้อครบยอด สองหมื่น ได้ส่วนลดทันที
จ้า
หนึ่งพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าอยากขายคนเดียวนะคะลูกค้าจ๋าเรามีเซ็ตราคาเหมาราคาส่งให้สนใจข้อมูลตรงนี้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถโทรเข้าหาเบอร์พนักงานโดยตรงได้
ค่ะ จ้า ได้ค่ะ
เบอร์โทรที่ขึ้นหน้า Facebook ของเราค่ะจะลูกค้าจะมีแบบว่าหลากหลายเบอร์เลยนะเลือกสรรได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าหรือนำไปแอดไลน์ก็ได้นะคะ
ใช่
ตัวนี้เป็น
ค่ะ
Ralph Lauren ค่ะ
โอ้โหแบรนด์ต่อเนื่องแบรนด์ไม่พักค่ะ
อู้ไซส์ไซส์กำลังดีเลยนะ
ไซส์โอเคเลยนะคะ
เป็นกระดุมมุกด้วยค่ะลูกค้าจ๋าเป็นกระดุมมุกด้วยตัวนี้น่าจะเป็นไซส์ S นะคะ
โอ้ยหลากหลายมากนะคะ ลูกค้าจะ
ใช่ค่ะ
แนะนำนะคะ ถ้าลูกค้ารับไปแล้วนะคะ ลูกค้าเอาไปแบบว่าซักรีดให้เขาคลายตัวก็ได้ หรือลูกค้าจะสะบัดใส่ไม้แขวนก็ได้นะคะ ปล่อยให้เขาคลายตัว
ได้ค่ะ
เพราะว่าเนื้อผ้าเขาเป็นเนื้อผ้าสำลีเนื้อผ้าลูกฟูกนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าคุณภาพเกรด A สวยๆยั่วๆต้นทุนประมาณการนะคะ ห้าสิบสาม บาทต่อตัว แนะนำค่ะลูกค้าเป็นแบบว่าลูกค้าสามารถเอาไปทำราคาได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็น Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋าสีเท่ๆแบบนี้สีน้ำเงินนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นลายแบบว่าอะไรนะลายสกอตตาใหญ่
ใช้แล้ว
ลูกค้าจ๋าเราเราขึ้นไม้อันนี้อาจจะเป็นยับยับนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าลูกค้าเอาไปขายนะเอาไปรีดค่ะเตารีดไอ้น้ำก็ได้นะ
จ้ะ ได้ค่ะ
ถ้าแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าไม่เปื้อนไม่ดำนะคะลูกค้าจ๋าสามารถรีดแล้วขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าแนะนำเลยค่ะ เรื่องไซส์มีคละมานะคะ ไซส์ M ไซส์ L นะคะ ลูกค้าจ๋ามีคละมาให้อยู่ในนี้นะคะ บางตัวนะ คุณผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้ Uniqlo จ้า
ใช่ค่ะ ตัวนี้ Uniqlo ค่ะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยๆเลยนะ
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่ากระสอบนี้จะไปอยู่ที่ไหน จะไปอยู่จังหวัดอะไรนะคะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าลูกค้าขายประจำอยู่แล้ว
จ้า
อยากให้ลูกค้าซื้อเก็บซื้อตุนค่ะ ลูกค้าจ๋า
Uniqlo จ้ะ
เพราะว่าหมวดนี้นะเพิ่งเข้ามาครั้งแรกและเป็น่งานร้อยกิโลและต้นทุนสุดคุ้มมากๆด้วยนะคะลูกค้าจ๋า
ใช ค่ะ ใช่แล้ว
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งมีราคาที่ลดเยอะนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะ ตัวนี้ค่ะก็ Uniqlo เหมือนกันค่ะ
อู้
สีสวยๆป๊าดไม่ยอมแพ้กันเลยนะสำหรับแบรนด์ของเขานะคะ
ตัวนี้บียองค่ะ ไม่ยอมแพ้ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห พี่ชนะค่ะ
ยังไงคะ
พี่ Uniqlo ตัวใหญ่ค่ะมิ้นค่ะ
บาส
นี่นะคะชนะเลิศไปเลย
พี่นางไม่ยอมแพ้หนูเลยเหรอ
สีก็สดด้วยนะคะ สีแบบใครมองไม่เห็นนี่คือแบบว่า
ค่ะ
โอ้โห ดูสีค่ะ
หนูไปยืนอยู่สี่แยกแล้วนะ
ยังไงคะ สีแยกไฟแดง
ใช่ค่ะ ไปยืนโบกรถ
อ่ะ ใช่แหละอุ้ย Uniqlo อีกแล้ว
ป๊า
ลูกค้า Uniqlo อีกแล้วนะคะ
ด อุ้แต่หนูชอบสีเรียบๆแบบนี้พี่นางเท่ตัวนี้เท่
จ้าแต่พี่ชอบลาย
แต่ว่าลายก็เท่นะหลายหลายใจได้ไหม
ลายก็เท่ หลายใจไม่ได้
ใส่วันเดียวสักสองสามตัวได้ไหม
อ่ะตัวนี้ก็ Uniqlo ค่ะ โอ้โห แบรนด์อุ้ยตัวนี้ลายเท่ค่ะ
อุ๊ยหนูก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันพี่นาง
ลายแบบ ยังไงคะ
หนูก็เท่เหมือนกันตาเล็กๆแบบนี้
จ้า
ลูกค้าจ๋าชายหญิงใส่ด้วยกันได้เลย้นะ
ได ค่ะ
หรือว่าแบบว่าลูกค้าที่เอาไปแบบขายงานผู้ชายเนาะขายเสื้อกล้ามผู้ชายเอาเป็นคลุมก็ได้นะคะ
จ้า จ้า ใช่แล้วลูกค้าจ๋าใส่แบบว่าลำลองก็ได้เนาะใส่ทำไร่ทำสวนก็ได
ได้ อุ้ยหนู้ไปเก็บเฮดกันเด้อ
นะคะ ยังไงคะลายทหาร
ลายทหารไม่มีใครเห็นหนูค่ะพี่นาง
เพราะว่าเขาพรางไว้
ใช่ค่ะอะของจีอยู่จ้า
จ้าอ่า แบรนด์อุ้ยหลากหลายเลย ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ แต่ชอบสีเขาอะ
ค่ะ ชอบนะ
สีเขาแบบว่าเหมือนที่สกอตที่สดนะลูกค้า
ใช่
แต่ว่าไม่ใช่สกอตทุกตัวนะลูกค้าเน้นเป็นผ้าสำลีผ้าลูกฟูกนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าบางตัวเป็นสีพื้นมีติดมานะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้
ค่ะ
แต่สวยอ่ะลูกค้าคุณภาพเกรด
สวยจริง
A นะ ต้นทุน ห้าสิบสาม บาทจ้า
ใช่ค่ะ สินค้าของเราอัดก้อนมาอาจจะเห็นรูปทรงไม่ชัดเจนนะคะ
Uniqlo ค่ะ จ้า
ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่รับไปแนะนำเอาไปรีดนิดนึงค่ะ ลูกค้าจ๋าจะได้เห็นรูปทรงของเขาและก็จะได้คัดแยกทำราคาได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะอะของ Uniqlo ค่ะ
ใช่ แล้ว โอ้โห ไม่มีใครยอมแพ้กันเลยเนาะ
ค่ะ
เรื่องแบรนด์นะคะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์เรียกได้ว่าอ่าที่เจอนะคะ ลูกค้าจ๋าจะเน้นเป็น Uniqlo นะคะ ลูกค้าจ๋าอาจจะมีแบรนด์อื่นติดมาบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่กระสอบนี้ทำไมแบบว่า Uniqlo มาเยอะจังลูกค้าชอบกระสอบนี้
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ตัวนี้เขียนว่าบีเซานะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่า ถ้าออกเสียงผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นกระดุมมุกแบบใสๆมาเลยค่ะ แล้วก็สีโทนนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าชายหญิงใส่ได้เลยนะ
ค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นงานผู้หญิงหรือว่ายิ่งเป็นงานผู้ชายแบบนี้นะลูกค้าจ๋าเท่เลย
จ้ะ ค่ะ เท่เลย
ใส่กับกางเกงยีนใส่กับกางเกงคอตตอน
สีหวานด้วย ได้ ได้
ใส่กับกางเกงลูกฟูกนะคะลูกค้าจ๋าแต่งตัวได้แบบว่าหลากหลายแนวเลยนะคะ
ได้ ใช่แล้วค่ะอ่ะต่อกันที่ จี ยู กันต่อค่ะ ลูกค้าจ๋า จี ยู ก็เจอนะคะ แบรนด์ยี่ห้ออย่างที่แจ้งเลยนะคะ หลากหลายนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ กระสอบนี้สวยๆยั่วๆค่ะ ลูกค้า ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะสำหรับกระสอบนี้นะคะป้าด Uniqlo ค่ะลูกค้า
ปา ดไม่ยอมแพ้ก็เลยนะเรื่องแบรนด์ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าจ๋าของเรานะพลาดไม่ได้สำหรับแบรนด์จียู
กล้องไม่โฟกัส
และงาน Uniqlo นะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะ เขาชอบประชันกันหรือเปล่า
Uniqlo ค่ะของมิ้นเป็นตาเล็กของพี่นาเป็นตาอะไรเอ่ย
ยืน ค่ะ เป็นตาใหญ่ค่ะ
ตาใหญ่เนาะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะ
อ่า ใช่แล้วนะคะ ลูกค้าอยู่ในนี้นะป้าลูกค้า
ใช่ค่ะ
มีทั้งแบบว่ากระดุมแบบแป๊กเนาะ
ใช
กระดุม่มุกนะคะลูกค้าจ๋ามีคละมาเลยนะคะ
ใช่ อันนี้คอกโคได
โอ้โห แบรนด์
แข่ค่ะแข่ค่ะลูกค้าจ๋า
จระเข้เหรอคะ
ใช่ค่ะคอกโคได
อ่าตัวนี้ Uniqlo จ้า
ป๊าดสวยอ่ะ
เนี่ยเวลาใส่ใส่ไม้แขวนแบบนี้ลูกค้าเขาจะเห็นทรงที่แน่ชัด
ใช่ค่ะ
แนะนำลูกค้าเอาไปใส่ไม้แขวนแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอ่าซักรีดดีๆใส่หุ่นก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ได้หมดเลยลูกค้าจ๋าไม่ว่าจะไปขายออนไลน์ขายหน้าร้านนะลูกค้าจ๋าขายได้หลากหลายกลุ่มด้วยวัยทำงานกลุ่มแม่บ้านกลุ่มพ่อบ้านนะคะกลุ่มนักเรียนนักศึกษาก็สามารถขายได้นะคะ
จ้า จ้า Uniqlo ค่ะ จ้า ใช่แล้ว
อ่ะตัวนี้เป็นของ จี ยู จ้า
โอ้โห แบรนด์ต่อเนื่องกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าจ๋าแบรนด์ไม่พักกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะ Uniqlo จ้า ลูกค้าจ๋าป้าลูกค้าอันนี้
ค่ะ
คือเรารื้อให้เห็นกันเลยนะ
ใช
ตั้งแต่แบบว่าเปิดกระสอบ
่ ตั้งแต่เปิดกระสอบ
จนถึงตอนนี้พนักงานของเรารื้อไปแบบถึงจะท้ายกระสอบแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
อามินพี่ขออีกคนละตัวสองตัวพี่จะไปแล้วนะคะป้าอุ้ยอันนี้ใช่
ได้ค่ะ
Wrangler ไหมคะ
อุ๊ย อุ๊ยตัวนี้
อุ้ยกระดุมมุกค่ะ
อุ๊ยตัวนี้มีป้ายลายปักมาด้วยนะคะ
อุ้ยลูกค้าตัวนี้กระดุมมุกนะ ลูกค้าจากกระดุมมุกแบบนี้นะ แล้วข้างหลังอะเท่มากลูกค้า
อุ๊ยเท่จัง
เป็นเหมือนคล้ายๆสไตล์แบบคาวบอยไหมที่เขาเรียกกันนะคะ
ใช่ อันนี้คาวบอย cowgirl
อ่า แนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าในไม้แขวนนะคะ ก็ได้หมดนะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้ทั้งหมดเลยนะคะ
Uniqlo ค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สินค้าหมวดนี้เป็นงานอ่าเสื้อเชิ้ตสำลีคุณผู้ชายนะคะ
คอกโคได
เป็นงานญี่ปุ่นล็อตวาซาบิของเราค่ะ
ค่ะ
น้ำหนักร้อยโล ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการนะคะ อยู่ที่ อ่า จำนวนตัว สามร้อย ถึง สามร้อยห้าสิบ นะคะ ลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อตัวประมาณการ ห้าสิบสาม บาทจ้า
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อ BUC ได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ ลูกค้าจ๋า BUC ของเราเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีก สอง ช่องทาง คือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ